สบายดี LT Vision อู่ฮั่นรองรับรถไฟสินค้าจีนยุโรปกว่า ห้าร้อยสามสิบ เที่ยว เราคงจะคุ้นๆและเคยได้ยินเมืองอู่ฮั่นประเทศจีนกันนะครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังที่ผ่านมาในเรื่องของเมืองที่เป็นต้นทางของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งตอนนี้อู่ฮั่นก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาสู่ระบบบรรยากาศของภาวะปกติของประเทศจีนแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีในเรื่องของการสวมหน้ากากกันอยู่นะ คราวนี้เรามาดูกันบ้างครับ นอกจากเป็นข่าวเป็นข่าวที่มีชื่อในด้านของโควิด สิบเก้า แล้ว ท่านทราบไหมครับว่าบริษัทการรถไฟของประเทศจีนสาขาอู่ฮั่น เขาก็ยังเป็นเมืองที่รองรับรถไฟสินค้าจีนยุโรปนะครับ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศจีนสาขาอู่ฮั่นก็ได้เปิดเผยครับว่านครอู่ฮั่นเมืองเอกของมณฑลฮูเป่ยทางตอนกลางของประเทศจีน รองรับรถไฟสินค้าจีนยุโรปจำนวน ห้าร้อยสามสิบแปด เที่ยวในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละสามสิบสี่ เมื่อเทียบกับปีต่อปีครับ โดยรายงานได้ระบุครับว่าตัวเลขดังกล่าวถือเป็นตัวเลขสูงสุดนับตั้งแต่อู่ฮั่นเปิดตัวรถไฟสินค้าจีนยุโรปขบวนแรก ในปี สองพันสิบสอง โดยอู่ฮั่นได้เปิดใช้เส้นทางการค้าข้ามพรมแดน สามสิบเจ็ด เส้นทาง ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ด เมืองใน สี่สิบ ประเทศ สินค้าส่งออกจากอู่ฮั่นผ่านรถไฟสินค้าจีนยุโรป เช่น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงผลิตภัณฑ์เกษตรและผลิตภัณฑ์ปลีกย่อย ส่วนสินค้านำเข้าอื่นๆก็ได้แก่นมผงยุโรป ไวน์ และเฟอร์นิเจอร์ ทั้งนี้ครับบริษัทได้เพิ่มจำนวนรถไฟสินค้าจีนยุโรปรายสัปดาห์จาก สอง ขบวนเป็น สี่ ขบวนในปีที่แล้ว เพื่อรับประกันการขนส่งให้ได้ดียิ่งขึ้น ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า และเพิ่มขบวนรถไฟชั่วคราว หนึ่งร้อยสาม ขบวนตามความต้องการของบรรดาสถานประกอบการครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี